ชาวระนองแสดงพลังปกป้องสถาบัน ชี้เด็กถูกปั่นหัวจึงแสดงออกแบบผิดๆ ชาวระนองรวมพลังปกป้องสถาบัน รวมตัวเชิญชวนคนออกมาแสดงพลัง ลั่นไม่ยอมให้ใครจาบจ้วง ล้วงหมิ่นได้ เด็กอาจไม่ได้ศึกษา จึงถูกปั่นหัวและแสดงออกแบบผิดๆ เมื่อเวลา สิบนาฬิกา วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่หน้าสวนสาธารณะ เทศบาลเมืองระนอง ถนนเพิ่มผล ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดระนอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีชาวระนองสวมเสื้อเหลืองจำนวนหนึ่ง ในนามกลุ่มปกป้องสถาบัน เริ่มรวมตัวกันริมถนนยืนถือป้ายเชิญชวนพี่น้องชาวระนองออกมาปกป้องสถาบันโดยแผ่นป้ายระบุอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี อย่าดึงฟ้าต่ำ อย่าทำหินแตก อย่าแยกแผ่นดิน พี่น้องรวมพลังปกป้องราชวงศ์จักรี ระนองเมืองแห่งความจงรักภักดี ท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของกำลังตำรวจทางหลวงระนอง และตำรวจจราจร สภ.เมืองระนองโดยตัวแทนกลุ่มเข้ามาเจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมให้สัมภาษณ์ว่าเราชาวระนองออกมารวมตัวกันในนามกลุ่มรวมพลังปกป้องสถาบันจังหวัดระนอง ที่ออกมารวมตัวเพื่อแสดงพลังและแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์เพื่อปกป้องสถาบัน ซึ่งเราจะไม่ยอมให้ใครมาจาบจ้วงล่วงหมิ่นได้ ทุกคนออกมาด้วยใจ มิได้ออกมาปะทะหรือทะเลาะกับใคร สิ่งที่ทุกคนแสดงออกในวันนี้อยากแสดงออกให้พี่น้องไม่ว่าในจังหวัดระนองหรือที่ใดๆก็ตาม ขอให้เชื่อว่าประเทศนี้ต้องมีสถาบัน ทุกคนออกมาเพื่อปกป้องสถาบันและคงไว้ซึ่งสถาบันของชาติ เราไม่ได้มีส่วนกับนักการเมืองหรือพรรคการเมืองใดทั้งสิ้น เรามาด้วยใจ พี่น้องชาวจังหวัดระนองหลายๆท่านก็คิดเหมือนเรา แต่หลายท่านไม่สะดวกที่จะออกมา ทุกคนอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่ให้แสดงเชิงสัญลักษณ์ว่าเราปกป้องสถาบัน เราจะไม่ยอมให้ใครออกมาก้าวล่วงเกินหรือทำลายสถาบันจังหวัดระนองเป็นจังหวัดเล็กๆ เคยเป็นจังหวัดที่ได้ชื่อว่าเมืองแห่งความจงรักภักดี เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่ยอมให้มีคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาจุดประกายล่วงละเมิดสถาบันได้ ทั้งนี้ภาพที่เห็นอยู่ขณะนี้มันรุนแรงมาก ซึ่งเราไม่รู้ว่าจังหวัดระนองเมืองเล็กๆของเราจะมีภาพนั้นหรือเปล่า ภาพที่เห็นกันในทีวี สิ่งที่เราอยากบอกในวันนี้ว่าเราไม่อยากเห็น ไม่อยากให้เด็กรุ่นใหม่ และประชาชนรุ่นเก่าออกมาปั่นหัวเด็ก เด็กที่เกิดมาทีหลังเขาอาจจะไม่รู้เรื่อง อาจจะไม่ได้ศึกษา และฟังความมาผิดๆ เขาจึงแสดงพลัง แสดงอะไรที่ผิดๆออกมา เราไม่โทษเด็กแต่เราอยากบอกว่า ผู้ใหญ่ที่อยู่หลังเด็ก อย่ายุยงปลุกปั่นให้เกิดความแตกแยกในสังคม อย่ายุให้เด็กต้องทำลายสถาบัน ซึ่งเด็กเหล่านั้นเขาเหมือนผ้าขาว เราพร้อมที่จะปกป้องเด็กและเยาวชนในจังหวัดระนอง วันนี้เราจะมาแสดงออกถึงพลังแห่งความจงรักภักดี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ